ฮัลโหล
นมัสการเจ้าค่ะหลวงพี่เห็นทำไลฟ์ถึงนัด
เจริญพร
ก็เลยโทรมาคุยหน่อย
ฮะ อ๋อไลน์ถึงใช่ไหม
ยัง ยังไงหลวงพี่ยังไงนัดเอาใหญ่ยังไงเดี๋ยวคุยตรงนี้ก่อน เอาใหญ่ยังไงเอาใหญ่อะไร ว่ามาเหลามา
เห็นว่าไปท้าดีเบตเขาเหรอไปท้าดีเบตกันที่ไหน
ก็คือมันมีประเด็นอย่างนี้ประเด็นว่าเขาเนี่ยบอกว่า อรรถกถาเนี่ยให้ฉันสองมื้อ แต่พุทธวจนะเนี่ยมื้อเดียว
อ่า ขัดกัน ขัดกันใช่ไหม
เขาก็เลยบอกว่ามันขัดกันเราก็เลยบอกว่าตรงไหนว่าอรรถกถาให้ฉันสองมื้อ คือคุณอ้างอรรถกถาแต่ว่ามันไม่มีในอรรถกถาแล้วคุณเอามาพูดโจมตีแบบนี้มันถูกไหมอ่ะ หลวงพี่ว่ามันถูกไหมอ่ะ
ไม่เขาเข้าใจผิดคำว่ามื้อคำว่าเวลาเนี่ยเขาไม่เข้าใจตรงนี้ไง
ก็ใช่ไง ก็ใช่ไงก็เขาไม่เข้าใจตรงนี้ไงถึงบอกว่าในเมื่อไม่เข้าใจมันก็ต้องมาคุยกัน
อ่า อ่า
อันนี้คนละเรื่องนะไอ้ที่ใส่ร้ายนัดก็เรื่องนึงนะคนละเรื่องนะ
อ่า แต่ละเรื่องเนี่ย
อันนี้เอาเรื่องธรรมเลยเอาเรื่องธรรมเรื่องวินัยเลยเนี่ยแล้วก็เนี่ยนะไม่ชอบพูดลับหลังคนด้วย ก็พูดกันเลยเนี่ย แล้ว ก็มีอีกบอกพระปาราชิก อะไรมะใช้คำว่าอะไรวะครึ่งค่อนประเทศอะไรประมาณเนี้ย
อ่าอ่าทำไมมีเยอะขนาดนั้น
อ้าวแล้วจริงไหมเอาหลวงพี่ว่าไงจริงไหมพระปาราชิกครึ่งค่อนประเทศนี่จริงไหม
เอาไปเอามาจากไหนขึ้นคอน
ก็นั่นไงเดี๋ยวนัดดูก่อนนะว่าเขาใช้คำว่าอะไรเดี๋ยวต้องเอาคำของเขาถอดคลิปแล้วแต่เดี๋ยวไม่ตรงคำเขาไม่ได้
คอน อืม
ต้องตรงคำเขาเขาใช้คำว่าอย่างนี้ พระที่ทำปาราชิกเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่ในขณะเนี้ย ไปเสพสังวาสกันนะไปตอกเสาเข็มกันนะไปอมเสาเข็มกันนะ ทำไมไม่ไปด่าล่ะ แล้วพระปาราชิก เต็มบ้านเต็มเมืองถูกไหม
อ่า
ใช้ได้ไหมหลวงพี่ใช้ได้ไหมแบบนี้ใช้ได้ไหม
มันพูดกล่าวหาลอยๆแบบนั้นไม่ได้มันไปเอาที่ไหนมาพูดว่าเยอะแยะขนาดนั้นคือพูดไม่มีหลักฐานไง
ก็ใช่ไง ก็ใช่ไงหลวงพี่ก็ใช่ไงนี่ยังไม่รวมเรื่องคดีความไม่พูดถึงเดี๋ยวไปว่ากันในศาลเอาเรื่องพระธรรมวินัยก่อน นะแล้วเรื่องน้ำมนต์เนี่ยอ่ะบอกเรื่องน้ำมนต์เนี่ย พระพุทธเจ้าไม่ให้ทำน้ำมนต์แต่ในอรรถกถาบอกคือก็ไปยกมาแหละเขาก็ยกตามพระคึกฤทธิ์น่ะว่าอรรถกถาเรื่องที่ให้พระอานนท์เอาบาตรไปทำน้ำมนต์น่ะว่ากันไป เรื่องรัตนสูตรอะนะในอรรถกถารัตนสูตรอะนะ ทีนี้ก็ไปกล่าวหาอีกบอกว่าอันนี้ไม่ใช่คือเขาอ่ะไม่เข้าใจเรื่องเดรัจฉานวิชาถึงทุกวันนี้ก็ไม่เข้าใจ
อ่า
ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนเดิม นะพี่มงคลเนี่ยนะดร.มงคลนี่เดี๋ยววันนี้หลวงพี่ว่างไปขึ้น ช่องโค้ชพลหน่อยดิจะคุยกันเรื่องเนี้ย พี่มงคลก็ถอดมาบาป8ประการนะหลวงพี่
บาป8ประการนี้
<laughs> คลิปเนี้ย8ประเด็น
8ประเด็น
ดร.มงคลถอดมา8ประเด็นจริงๆคลิปเนี้ยมัน4ชั่วโมงนัดกำลังให้สมาชิกถอดคลิปอยู่สมาชิกกำลังช่วยถอดคลิปอยู่ส่งให้พี่เปียก เพราะไปว่ากล่าวหาพระเนี่ยปาราชิกเต็มบ้านเต็มเมืองไอ้นี่มันถูกต้องที่ไหนล่ะ แล้วพิสูจน์ยังไงพระปาราชิกเต็มบ้านเต็มเมืองผิดกฎหมายไหมล่ะ อันนี้เดี๋ยวว่ากัน
ใช่ กล่าวหาอย่างนั้นไม่ได้
ก็กล่าวหาอย่างนี้ไม่ได้ไง
รูปไหนเป็นข่าวก็ว่ารูปนั้นเพราะเราไม่รู้จะไปพูดลอยๆอย่างนั้นมันไม่ได้
ถูกไงไม่รู้ไปพูดลอยๆอย่างนี้มันไม่ได้ไง แล้วนี่ก็จะถามหลวงพี่อยู่วันนั้นก็ให้ใครมาตามบอกว่างไปขึ้นหน่อยดิอธิเทพจะถามว่าบาป18ประการไปถึงไหนละ
อดิเทพเหรอ
<laughs>
เอ้าเมื่อวานก็ตอบอยู่นะมีคือขึ้นไลฟ์ทุกทีก็มีคนมาถามแต่อันนี้เลย
เอา อันเนี้ย นัดก็ไลฟ์อยู่เนี่ยนัดก็ไลฟ์อยู่บอกเดี๋ยวคุยขึ้นหัวข้อคุยพระมหาวัฒนาเลยเนี่ยไลฟ์อยู่เนี่ย อันเนี้ยออกหลวงพี่ตอบหน่อยตอบ
โอ้กำลังทำงานอยู่
FC หน่อยบาป 18ประการเป็นไงบ้างแล้ว
นะ บาป18ประการใช่ไหม
เดี๋ยว
ก็ คือโดยรวมเนี่ยมันก็หลายหลายเรื่องนะแต่โดยรวมเขาก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่หลายอย่างนะ
เอาตรงไหนหลวงพี่
แต่ว่าที่เห็นเหลือหลักๆก็คือเรื่องการใช้ผรุสวาจาคำหยาบนี่แหละที่ยังมีอยู่ โดยที่เขาอธิบายว่าเขาก็ไลฟ์สดเฉพาะกลุ่มเขาลูกศิษย์ลูกหาหรือ
อ่า
อะไรอ่ะ เหมือนกับเป็น ไม่ใช่แสดงธรรมโดยตรงอ่ะตอบปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะเขาจะใช้คำหยาบแบบนี้
อืม
แต่ทีนี้ถ้าเขาสอนธรรมะสอนกรรมฐาน
อ่า
อะไรแบบเนี้ยเขาจะไม่มีคำหยาบไง
เดี๋ยวนะเอางี้ก่อนนะหลวงพี่ถ้าว่าง 2 ทุ่มนิมนต์เลยนะสนุกเลยอ่ะอยากคุยช่องโค้ดพลช่องโค้ดพล
ได้ 2 ทุ่มใช่ไหม
เดี๋ยวจะแชร์มาให้ที่เฟซแล้วก็เดี๋ยวนะ
โอเค
บาป18ประการนี้ที่หลวงพี่ว่าแก้ไปแล้วแก้อะไรมั่ง หลวงพี่ยกตัวอย่างที่แก้แล้วให้ฟังหน่อยแก้อะไรบ้าง
ก็
อืม
เรื่องทำน้ำมนต์เมื่อก่อนเนี่ยเขาพูดรวมหมดเลยนะว่าการทำน้ำมนต์เป็นเดรัจฉานวิชานะพอหลังจากไปออกรายการเขาก็เข้าใจแล้วก็ปรับ
อืม
ใหม่พูดถึงว่าที่ถูกก็มีที่ผิดก็มี
อืม
แต่ไม่แน่ว่า มันเขาพูดอย่างเงี้ยทุกครั้งหรือเปล่านะเพราะว่าก็ไม่ได้ไปตามฟัง
อืม
แต่ว่าเท่าที่ฟังเนี่ยเขาก็พูดประมาณนี้แหละว่าที่ถูกก็มีที่ผิดก็มี
อืม
แต่ว่าในเรื่องของการทำน้ำมนต์เนี่ย เราก็อธิบายไปคราวนั้นนะว่าที่ถูกมันยังไงอย่างเช่นว่าพระต้องการจะสงเคราะห์ญาติโยม
อืม
แล้วก็ไม่ใช่น้ำมนต์ของพระไม่ใช่ได้สายศีลของพระพระแค่ถูกนิมนต์ไปเพื่อที่จะสวดปริต
อืม
อันเนี้ยได้แล้วก็ทำน้ำมนต์ให้แก่
อืม อืม
ลูกศิษย์ลูกหาอันนี้ก็ได้เพราะอะไร
อืม
เพราะว่ามัน มันต้องดูแลคนที่เป็นบริวารน่ะไอการทำแบบเนี้ยถ้าทำกับคนลูกศิษย์เราอ่ะมันไม่เป็นไร
อืม
แต่ถ้าทำในฐานะที่มันเป็นเดรัจฉานวิชาเนี่ยก็คือทำเป็นกิจลักษณะ
อืม อืม
หาเลี้ยงชีพด้วยวิธีการอย่างนี้โดยตรง
อืม อืม
ต้องการลาภสักการะจากการทำอย่างนี้แล้วก็ใช้ของของตัวเองอย่างเช่นว่าใต้สายสิญจน์น้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ยเป็นคนทำเองเพื่อที่จะหาปัจจัยมาเลี้ยงชีพอันเนี้ยผิด
อืมอืมถึงวันนี้เขาจำแนกได้ยัง
ไม่แน่ใจนะว่าจำแนกได้ยังแต่ว่าเห็น <laughs> อาทิตย์พูด
นี่ไงนะถึงบอกว่ามันต้องมาคุยกันไงก็เลยบอกว่าให้ไปที่วัดพระอาจารย์สมบูรณ์เลยที่นั่นน่ะคัมภีร์เยอะ
ว่า
สงสัยอะไรอ่ะเปิดกันเลยแล้วแบบ2 ชั่วโมงไม่เอาของนี้มันเคลียร์2 ชั่วโมงไม่ได้ ของเงี้ยมันเคลียร์ทิฐิกันอย่างเงี้ยมันต้องเคลียร์กัน2-3 วัน
ใช่ต้องใช้เวลาเยอะนะ
สองสามวัน ใช้เวลาเยอะเพราะฉะนั้นจะมาชั่วโมง2 ชั่วโมงเป็นไปไม่ได้หรอกหลวงพี่
แล้วเขา นัดกันเนี่ยเขาโอเคยัง
ไม่โอเค หลวงพี่ไปบอกมันหน่อยดิ
ยัง นะ
ไปบอกหน่อยดิ
เอาสนามกลางไหมพุทธมณฑลอะไรอย่างเงี้ยไปนู่นไกลอ่ะ
ได้หมดโอ้ยไกลเกยอะไรหลวงพี่จะไปปะล่ะเดี๋ยวจะให้คนไปรับ
เดี๋ยวเดือนนี้ไม่ได้นะแต่ละวันเนี่ยเร่งงานมากเลย
เดือนไหนก็ได้ เดือนไหนก็ได้ของเงี้ยมันรอได้ไม่ใช่รอไม่ได้เออ
ถ้าเลยเดือนนี้ไปอะได้อะ
หลวงพี่ประสานให้หน่อยละกันแล้วถ้าจะเอาพุทธมณฑลเนี่ยเอาพุทธมณฑลเอาตรงไหน หลวงพี่ประสานได้ใช่ไหม
ก็เดี๋ยวคุยไม่รู้ว่าจะได้ไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนตัดสินใจไงถามเขา
มัน หนักตรงที่ว่าเราต้องเอาคัมภีร์ไปเราไปจ้างชี้แจงกัน แต่ถ้าที่วัดเขาสนามชัยนี่มีคัมภีร์หมดเลย
พระไตรปิฎกที่นั่นมีไหม อ๋อก็เข้าใจอยู่อันเนี้ยเราเข้าใจอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นคือ มันยอมรับกันคนละส่วนนะ
อืม
คือเขาก็เอาแต่พระไตรปิฎกหนึ่ง สองคือเราเอาทั้งพระไตรปิฎกและอรรถกถาอันนี้มันต่างกันตรงนี้ไง ที่ว่าเอาแล้วเขาจะยอมรับอรรถกถาทำยังไงจะให้เขายอมรับในเรื่องอรรถกถาได้
อืม โอ้ไม่ยอมรับก็แยกไปเท่านั้นละ
อ่า
ยากตรงไหนละไม่ได้ยากเลย
เออเพราะฉะนั้นมัน
คือมันไปบังคับให้เขายอมรับไม่ได้หรอกแต่ประเด็นก็คือเขาอย่าเอาอรรถกถาไปโจมตี
อ่า
ประเด็นก็คือเขาจะต้อง คือเขาตกลงเขาเป็นเถรวาทหรือเปล่า
อืม
เป็นไหมเป็นหรือไม่เป็นหลวงพี่เขาเป็นไหมเถรวาทเนี่ย
ก็คงเป็นนะ
เราเป็นแล้วไม่เอาอรรถกถามันใช้ได้ที่ไหนล่ะ
คิดว่า
มันมีแบบอย่างที่ไหนล่ะประเทศไหนบ้านเมืองไหน
แบบนี้ต้องนิมนต์อาจารย์คึกฤทธิ์ไปด้วยเพราะเป็นอาจารย์
เอามาเลยนี่แต่ พระคึกฤทธิ์นี่เป็น10 ปีแล้วยังไม่ยอมออกมานี่จะให้ว่ายังไง
อ่าให้
นิมนต์เลยหลวงพี่จัดเลยหลวงพี่เป็นเจ้าภาพจัดเลยเอาทั้งคู่เลย
โทรนิมนต์เลยใช่ไหม
เอาทั้งคู่เลยคือถ้าลงไม่ได้จริงๆถ้าบอกอรรถกถานะคุณบอกขัดแย้งกันเองมาขัดแย้งตรงไหน มาจะได้แก้กันไปจะชี้แจงกันไปเอาหลักฐานมาด้วย
เป็นเรื่องเลยไหมกำหนดประเด็นเลยเอาที่จะคุยกันคือ เอาเรื่องสำคัญสำคัญหลักๆที่เราคิดว่ามันมีปัญหานะเอาสัก 10 ประเด็น
ก็นี่แหละเอานี่แหละ
เพื่อที่จะเตรียมข้อมูลให้มันชัดแล้วก็มา
นี่แหละหลวงพี่ช่วยกันมาทำ
เสวนากัน
หลวงพี่ก็มาช่วยกันทำ ช่วยกัน
อืม
กำหนดประเด็นแล้วก็เอาเข้ามาเอาพระคึกฤทธิ์มาได้เอามาเลยนั้นรอมา10 ปีแล้วอย่าให้ตายจากกันเลยเอาให้มันจบชาติเนี้ย
อ่า ก็คือมีเวลาให้เขาเตรียมตัวข้อมูลเรื่องนั้น
ให้เขาเตรียมตัวเลย
ชัด แล้วก็ก็คือวันทั้งวันหรือ2-3 วันเนี่ยเอาเรื่องนี้ให้ชัด
เอาเรื่องนี้ให้ชัดถูกมาเลย
แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้ารอบหน้าเรื่องอื่นก็ได้ที่มันคิดว่ามันยังไม่หมดหรือยังมีประเด็นอื่นอย่างเงี้ยคือมันคุยกันแป๊บเดียวไม่จบหรอกอันเนี้ยต้องใช้เวลา
ใช่ ใช่มันไม่จบหรอกใช่แล้วเราว่ากันตามคัมภีร์นะไม่เกี่ยวไม่ต้องมานั่งโกรธกันเรื่องคดี คดีก็คดีคดีก็เรื่องของคดีก็ว่ากันไป จัดกันไป ใคร เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใครละเมิดต่อใครก็ว่ากันไปแต่เรื่องคัมภีร์แยกออกมาเรื่องศาสนาแยกออกมาอันนี้เราก็มาคุยกันอันไหนคุยกันรับได้รับไม่ได้ยังไงแต่ถ้าคุณยังยืนยันว่าคุณไม่เอาคำสาวกคุณไม่เอาอรรถกถาคุณก็ต้องออกจากเถรวาทไปดิ
ดีดีดี
จะมาแอบอิงเถรวาทแล้วมาเที่ยวทำลายคัมภีร์เขามันถูกต้องไหมล่ะ
อืม
มันก็ไม่ถูกต้อง แล้วการไปด่าพระด่าคณะสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยไปใส่คณะสงฆ์ด่าโดยรวมเงี้ยมันก็ไม่ถูกต้อง และไอ้บอกว่าด่าลูกศิษย์ เขาไม่ได้ด่าลูกศิษย์เขาด่าคนอื่นเยอะแยะเขาไม่เอ่ยชื่ออย่านึกว่ารอดในทางคดีความไม่รอดหรอก
อืม
โดนกันเยอะแยะอะไรไม่เอ่ยชื่อเนี่ย มันไม่ได้ถ้าเขาจะด่าแต่ลูกศิษย์เขาก็เอาลูกศิษย์เข้าสำนักไปดิ
อืม
แล้วก็ปิดไมค์ปิดกล้องปิดทุกอย่างอย่าไป on air ออกมา ถูกปะล่ะพอ on air ออกมาคนนี้เขาฟังเขามีสิทธิ์เข้าใจไหมล่ะว่าเป็นเขาอ่ะเขาก็มีสิทธิ์เข้าใจทั้งนั้นแหละ มันก็เกิดการทะเลาะวิวาทไหมล่ะมันก็เกิดการทะเลาะวิวาทและอย่ามาพูดว่าตัวเองไม่ได้ด่าคนด่ากระทบกิเลสขอโทษนัดมีหลักฐาน หลุดออกจากปากถอดคลิปแล้วเรียบร้อย ใช้คำว่า อีพวกนี้มันดิ้นเวลาอาจารย์ด่ามันมันดิ้นไอ้คำว่าด่ามันคือด่าใครด่ากิเลสอ่ะ อีพวกนี้คือใครดูบริบททั้งหมด เดี๋ยวไปสืบพยานในศาลก็เปิดออกมาเองอะ ว่าด่าคนหรือด่ากิเลส
มีฟ้องกันกี่คดีตอนนี้
ตอนนี้ที่มีของกองทัพธรรมเขาฟ้องเรื่องที่ว่าเรื่องของมหาเถรสมาคมเนี่ยก็ฟ้องไปหนึ่ง ฟ้องไปแล้วนะก็อยู่ระหว่างสอบสวนเดี๋ยวคงน่าจะมีออกหมายเรียกเขาแล้วล่ะ แล้วก็ของนัดเองเนี่ยจะฟ้องเขาเดือนหน้า คดีหมิ่นประมาททั้งหมด4 กรรม
อืม
แล้วก็มีที่บอกว่าพระปาราชิกทั้งประเทศนี่เดี๋ยวพี่เปียกก็ถอดคลิปอยู่เดี๋ยวต้องมาพิจารณาเดี๋ยวทางกองทัพธรรมเขาก็ไปพิจารณา
อืม
แล้วก็เรื่องอะไรอ่ะพรบคอมนี่เขาก็กำลังพิจารณามันเนี่ยถอดคลิปกันไม่เสร็จคลิปมันยาวๆทั้งนั้น
อืม
พรบคอมเนี่ยอย่างนี้อย่างพระปิณโฑละเนี่ยเรื่องพระปิณโฑละยังไม่เห็นยอมรับเลยนะ
หลาย ปินโดละที่ว่าอยากได้บาตรแล้วก็ห่อไปเอา
เหาะไปเอาบาตรแล้วไปบอกว่าเขาอยากว่าพระอยากอ่ะพระอรหันต์นะหลวงพี่อริยุปวาทกรรมไหม
อ่า ใช่คืออันเนี้ยมันมีในพระไตรปิฎกเลยนะที่เขาบอกว่าเป็นพระอรหันต์
เออ ใช่ไง ใช่ไง
การเป็นพระอรหันต์แล้วเหาะไปก็ไม่ได้ไปเอาบาตรลงมานะคือเหาะให้เห็นเฉยๆ แล้วก็เศรษฐีเป็นคนเอาลงมาถวาย
เอาลงมาถวายถูกต้อง
เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเผยแผ่มันก็ต้องชัดเจนว่าหนึ่งตัวบุคคลนั้น มีกิเลสหรือไม่มีกิเลสเป็นพระอริยบุคคลน่ะมันไม่มีทางอยากได้หรอก
ถูก ถูก
แต่ว่าการที่ท่านเหาะไปเนี่ยเพราะมันมีคำที่เหมือนพูดรวมดูถูก
ถูก ใช่
ทั่วโลกเลยว่าตอนนี้ไม่มีพระอรหันต์
ใช่
เพราะฉะนั้นการที่ท่านเป็นพระอรหันต์ท่านก็แค่จะบอกให้รู้ว่ามีอยู่นะพระอรหันต์ท่านไม่ได้อยากได้บาตร
ใช่ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้น
การเผยแผ่มันก็ต้องชัดเจนนะข้อมูลว่าไปเท่ากับไปกล่าวตู่ว่าเป็นพระอรหันต์แล้วก็มีกิเลสเนี่ย
อ่า แล้วอสูรมีมาใหม่แล้วพระนางสิริมหามายาทำไมตายคนถามตอบว่าไม่หายใจ
มันก็ไม่ได้ อ่า <laughs>
โอ้ยเนาะ
เออโอ้ยเยอะอยู่นะไลฟ์สดใช่ไหมหรือยังไงที่เขาตอบเนาะ
ไลฟ์สดอยู่ อ๋อของเขาเหรอเขาไลฟ์สดเขาไลฟ์สด
อ๋อ
แล้วคนถามเขาก็ไอ้นี่ แต่คือกำลังอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้มาคิดว่าเราก็ไม่เคยคิดแต่เท่าที่คุยกับหลวงพี่มานะก็ไม่เคยบอกว่าจะต้องให้มันหยุดมันเลิกมันอะไรไม่บอกมันไปเรียนให้ดีซะก่อนค่อยมันออกมาใหม่เถอะ ระหว่างนี้ยังไม่ได้อ่านพระไตรปิฎกก็ทำเรื่องอื่นไปก่อน มันก็เป็นไลฟ์โค้ชไปเอาประสบการณ์ชีวิตมาเอาอะไรมาอะไรก็ได้ถูกปะล่ะ ไม่เห็นจะต้องมาอิงพระไตรปิฎกมาอะไรเลย
อืม
แล้วก็ไม่เห็นจะต้องไปนั่งด่าใครเลยจะด่าลูกศิษย์ก็ปิดสำนักไปทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องหรอก
อ่า
ถูกป่ะคุณบอกคุณด่าลูกศิษย์ แต่คุณเวลาด่าจริงๆอ่ะหลวงพี่เชื่อว่าไม่กระทบไปถึงคนอื่นหลวงพี่เชื่อจริงๆอ่ะเอาใจหลวงพี่อ่ะหลวงพี่เชื่อ
อะไรนะ
เขาบอกว่าเขาด่าลูกศิษย์เขาไม่กระทบไปคนอื่นอ่ะเอาใจหลวงพี่หลวงพี่เชื่ออย่างนั้นจริงๆอ่ะ
ก็ไม่หรอกนะคิดว่าเขาพูดนั่นไปอ่ะ
เห็นไหม เพราะฉะนั้นบาป
นี่ก็กระทบกันหลายคนแหละ
เพราะฉะนั้นบาปข้อนี้มันก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกหลวงพี่มันก็ยังอยู่แหละเอาจริง18ประการของหลวงพี่เอามากางเลย เอามาเคลียร์กันทีละประการเลยวันนี้เข้าไปเลยจ้องโคตรพล 2 ทุ่มนิมนต์เลย เดี๋ยวจะตามอธิเทพให้อีกคน
ตามปฏิเทพใช่ไหมเดี๋ยวลืมแล้วมันมีกี่ข้อเดี๋ยวเซฟไว้หน่อย
18 ประการ
เออ
18ประการเดี๋ยวเนี่ยวันนี้อาจารย์มงคลก็อยู่พี่มงคลน่ะหลวงพี่รู้จักปะล่ะ
ไม่รู้จัก
ดร. มงคลน่ะ
มงคล
มงคลนาคสูตรอ่ะ
โสนกุล มงคลอะไรกันหสูตร
นาคสูตรใช่
เห็นแวบๆอยู่นะในมจรอะไรใน อะไร
แล้วก็ใช่ในกลุ่มสมาคมศิษย์เก่าแหละแล้วก็ นี่แหละเดี๋ยวจะได้ชวนอาจารย์อธิเทพเข้าไปวันนี้บอกว่า อธิเทพมาเลยเพราะว่าหลวงพี่วัฒนาจะมาแล้ว นิมนต์ให้แล้ว
อ่า
นิมนต์ให้แล้ว
เดี๋ยวนะยังไม่ได้ปากนะเพราะว่างานมันจะต้องเร่งเร่งเสร็จวันนี้อยู่หลายอย่างเนี่ย
เอางี้หลวงพี่ไปตั้งตัวก่อนก็ได้นะ <laughs> ไปตั้งตัว18ประการมาให้ดีๆก่อนนะ
อ่าอ่า ได้ได้ อ่า
ว่า18ประการเนี่ยมันเคลียร์ไปแล้วเท่าไหร่ เพราะยังไม่เห็นมันเคลียร์อะไรสักเรื่อง
มันเหลือกี่ข้อใช่ไหม เออ
ไอ้การสอนผิดอ่ะหลวงพี่การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเนี่ยมันต้องแก้ยังไงไอ้สอนผิดเนี่ย มันต้องแก้ยังไงอ่ะ
อืม
มันต้องแก้โดยการออกมาบอก หรือแถหรือออกมาทะเลาะกับคนว่ากูไม่ผิดกูไม่ผิดอย่างเงี้ยเหรอ หรือไปเรียนมาใหม่ ให้มันถูก
ก็ต้องอ้างอิงคัมภีร์ให้มันชัดนะ
เออ
ว่า
ถูกต้อง
หนังสือเล่มไหนว่าไว้ยังไงมันต้องอ่านเยอะประเด็นนั้นแล้วก็สรุปให้ได้
ถูก หลวงพี่และเรื่องเนี้ย นัดบอกตั้งแต่ตอนไปท็อปนิวแล้วพูดชัดเจนหลักฐานมีคลิปมีหมดทุกอย่างพูดแล้วว่าเฮ้ยอยู่อ่านมาจากหนังสือเล่มไหนอยู่อ้างหนังสือเล่มนั้นอย่าไปอ้างพระไตรปิฎกและอยู่ต้องอ้างให้ชัดเจนทีนี้พอพูดแบบนี้ก็เลยไม่อ้างเลยไม่อ้างเลยแล้วก็แต่ยกเรื่องในพระไตรปิฎกมาแล้วมาเพี้ยนอีกต่างหาก อย่างเรื่องพระปิณโทละเนี่ยโอ้โหเพี้ยนหนักเลย
เยอะ
แล้วบางเรื่องบางทีนะหลวงพี่มันเล่นไม่พูดเลยว่าชื่อใครใครอย่างเจ้าสรการนี้เรื่องอะไรเงี้ยเอาไปหาแทบตายเลยมันพูดถึงใครวะมันเอา 2-3 เรื่องมารวมกันเป็นเรื่องเดียวแล้วมันพูดอะ
สรการคืออะไรมหาการ
เรื่องกินเหล้าอะ ว่าอะไรวะวันนั้นมันว่าอะไร เรื่องดื่มเหล้า เรื่องจิตสุดท้ายอย่างเงี้ย
อ๋อพระเทวทัตตายอะไรนะ
ไม่นั่นเขาไปทะเลาะกับอาจารย์อภิธรรมอะไรคนละเรื่องกันแต่ที่เขาบอกว่าเอาเรื่องเจ้าสรการนี้มาแต่เขาไม่ได้พูดชื่อนะแต่เขาบอกว่าเนี่ย
อ๋อพระเจ้าสรการนี้
ทำไม่ดีมาทั้งชีวิตเนี่ย ไม่มีศีลเลยมาทั้งชีวิตเนี่ย พอมา พอจะตายแล้วเนี่ยเลิกกินเหล้า แล้วก็เลยไปสู่ สุคติได้แล้วก็มาพูดเรื่องจิตสุดท้ายปะถูมันใช่ที่ไหนเราไปอ่านกรรมวิภังคสูตรมันเกี่ยวไหมในจิตสุดท้ายอ่ะ
อ่า
จิตสุดท้ายเราไปฝึกแล้วบอกว่าเนี่ยต้องฝึกจิตสุดท้ายดีแค่นี้ก็ จิตสุดท้ายฝึกได้ไงจิตสุดท้ายมันฝึกไม่ได้ มันต้องฝึกตนมาตลอดฝึกจิตมาตลอดให้มันเป็นนิสัย ให้มันเสพคุ้น แล้วมันจะปรากฏตามกรรมในมหากรรมวิภังคสูตรพระพุทธเจ้าก็ตัดเอาไว้นี่ก็ที่จิตสุดท้ายพูดไปเรื่อยเนี่ย แล้วก็ไม่มีแก้ไข
ครับแป๊บหนึ่งว่าไง อ่าว่า หมอฉันเหรอ ได้ได้โอเคครับ
หลวงพี่ติดธุระเปล่า
ครับ ติดอยู่พอดีพระมาเรียก
เจ้าค่ะเจ้าค่ะงั้นหลวงพี่ไปก่อนเดี๋ยววันหลังว่ากันใหม่ยังไงไปเตรียมบาป 18ประการก่อนนะพร้อมเมื่อไหร่โทรมาได้เลย
อ่า ได้ โอเคได้ ได้ได้ โอเค
เจ้าค่ะเจ้าค่ะนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุสาธุ
เจ้าค่ะ อ่ะเดี๋ยวไปช่องโค้ชพลกันต่อ <laughs> เดี๋ยวไปช่องโค้ชพลกันต่อนะคะพอดีครูนัทเนี่ยไม่อยากให้เรื่องมันเป็นประเด็นไม่อะไรหรอก พอดีมีท่านเนี่ยเดี๋ยวดู พาดพิงไปคลิปก่อน FC ส่งมาให้ นะ
วันนี้เป็นไงเห็นคนตื่นทำเขา ถูกท้าดีเบตใช่ไหมครูนัทโอ้โหเอาใหญ่เลยนะครูนัท ครูนัทเนี่ย อะไรนะภายใน7 วันใช่ไหม นับได้กี่วันแล้วตอนเนี้ย
คือคนไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวก็ไปขยายความอีกว่าเนี่ยครูนัทถูกพระมหาวัฒนาว่าเอาโทรกันให้เห็นเห็นเลยเขาคุยกันอย่างเงี้ย ก็คุยกันอย่างเงี้ยคุยกันตรงๆอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรนะคะก็ถามท่านเนี่ยเอาแล้วหลวงพี่มาอะไรเอาใหญ่เอาใหญ่อะไร หัวเราะแห่ๆอ๋อเรื่องไม่มีอะไรลูก คลิปพระอาจารย์วัฒนา พาดพิงถึงครูครูก็เลยโทรกลับไปเลย ว่าอะไร เอาใหญ่อะไรเอาหยงเอาใหญ่อะไรว่ามาเงียบ <laughs> ท่านก็แห่ๆแล้วบอกแล้ว18ประการเป็นไงมั่ง ท่านจะให้ไปดีเบตสนามหลวงไป10ได้จัดมาเลยจัดมาหลวงพี่จัดมาเลยจัดมาได้ทั้งนั้นน่ะ แต่ทำไมอยากให้ไปวัดเขาสนามชัยเพราะว่าที่วัดพระอาจารย์สมบูรณ์ที่วัดเขาสนามชัยน่ะมีคัมภีร์พร้อม ติดขัดตรงไหนอยากได้อะไรเนี่ยหยิบแป๊บเดียวคัมภีร์อยู่พร้อมตรงนั้น ครูบาอาจารย์ก็อธิบายให้ฟังได้และนิมนต์หลวงพี่วัฒนาบอกไกลไปเพื่อเอารถไปรับ หาคนรับได้ไม่ยาก ใช่คุยกันไม่ได้มีอะไรค่ะไม่ได้มีอะไรเพราะครูนัทนิสัยอย่างนี้ใครก็รู้ แล้วก็เป็นคนนิสัยแบบ ไม่อะไรลับหลังใครหรอก เอากับเจ้าตัวเลยอะจบ มันจะได้จบ ไม่งั้นนะเดี๋ยวมีประเด็นไป เอาพระมาตีกับครูอีกนี่กับหลวงพี่ก็คุยกันอยู่ พระอาจารย์วัฒนาเนี่ยก็คุยกันอยู่ไม่ใช่ว่าไม่คุยก็คุยกันมาพักใหญ่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรก็นี่แหละให้ท่านไปอัปเดตแล้ว18ประการเนี่ยตอนนี้เหลือกี่ประการท่านบอกเหลือประการเดียว ก็เลยบอกหลวงพี่ไปอัปเดตมาก่อนละกันท่านบอกเดี๋ยวไปหาก่อนจำไม่ได้แล้ว18ประการมีอะไรบ้าง แล้วแก้ตรงไหนไปแล้วบ้างบอกไปหามาแก้ตรงไหนไปแล้วบ้าง เนี่ยจะได้ไล่จี้เลยแต่ละเรื่องเนี่ยถูกไหมถูกไหมถูกไหมเขาพูดถูกไหมเขาพูดถูกไหม อันไหนผิดเนี่ยท่านจะมาช่วยว่าไม่ผิดเป็นไปไม่ได้หรอก หลายท่านก็บอกโอ้พระมหาวัฒนา ออกมาช่วยเบียร์หรือเปล่าคือถ้าผิดน่ะนะ ถ้ามันผิดไปจากคัมภีร์ พระอาจารย์วัฒนาท่านช่วยอะไรไม่ได้ละจ้า ไม่อยู่ในฐานะพระอาจารย์รูปไหนก็ช่วยไม่ได้ทั้งนั้นละจ้าผิดก็คือผิดจ้า ถูกก็คือถูกจ้า ช่วยอะไรไม่ได้ ก็นั่นแหละ ท่านก็ต้องเวลาท่านแก้ท่านก็ต้องแก้ตามความถูกต้องที่แท้จริงนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวรอก่อนเรื่องดีเบตเรื่องอะไรจริงๆล่ะเราก็ไม่อยากจะใช้คำว่าดีเบตหรอก เราอยากจะใช้คำว่าเรามาคุยกันดีกว่า เราเอามาปรับทิฏฐิกันดีกว่า เรียกว่ามาปรับทิฏฐิหรือเรียกว่านี้ก็ได้ อะไรนะ ปรับ เรียกว่าอะไรนะละลายพฤติกรรมอ่ะ เอามาปรับทิฏฐิกันว่าอันไหนที่คุณผิดไปจากเถรวาทต้องถามก่อนเลยคุณเป็นเถรวาทหรือเปล่า คุณศึกษาพระพุทธศาสนาเถรวาทหรือเปล่า ก็อย่างที่พระอาจารย์วัฒนาท่านว่าเมื่อกี้ศึกษาพระพุทธศาสนาเถรวาทหรือเปล่าท่านบอกว่าก็คงใช่มั้งถ้าใช่แล้วปฏิเสธได้ไหมล่ะอรรถกถาถ้าปฏิเสธแล้วจะเรียกตัวเองว่าเถรวาทได้อยู่ ถูกป่ะ เมื่อกี้ท่านก็บอกว่าบาป18ประการเหลือพรุสวาจาประการเดียวครูนัทก็เลยบอกว่าหลวงพี่ไป เอามาก่อนละกันแล้วเขาแก้ตรงไหนแก้ยังไงมีหลักฐานอะไรหลวงพี่ก็เอามาแสดง ถ้าเอามาแสดงแล้วเนี่ยก็จะได้มาว่ากันว่าตรงไหนแก้ไปแล้วบ้างตรงไหนแก้ไปแล้วบ้างและที่บอกด่าลูกศิษย์ไม่ด่าคนอื่นนะไม่จริงนะ ไม่จริงนะ ไม่จริงไม่ใช่ อ้าว ในช่องบ้านต่อใครจะขึ้นมาคุยกับครูไหม ใครจะขึ้นมาคุยกับครูไหม มาแล้วเก่งกันจังอ่ะมา ไหนใครเก่งเชิญเลย ใช่ประเด็นคือสอนผิดไม่ยอมแก้ไข และใครมาเตือนก็ด่าเขา ใครมาเตือนก็ว่าเขาสาระแน อย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้นี่จะถามพระอาจารย์วัฒนาเนี่ยพฤติกรรมนี้ใช้ได้ไหมลูกศิษย์หลวงพี่เนี่ย พฤติกรรมนี้ใช้ได้ไหมก็จะถามอยู่นี่ท่านติดภารกิจซะก่อนไม่ติดภารกิจคุยกับครูยาวนะ ครูยาวนะเพราะว่า เอาความจริงมาคุยกัน อย่าไม่ต้องไปช่วยหรอกเอาความจริงมาคุยกัน ท่านก็ไม่ได้มาช่วยอะไรหรอกอันไหนผิดท่านก็บอกว่าผิดไหมเมื่อกี้ท่านก็บอกอันนี้ไม่ถูกละ อันนี้ว่าอย่างนี้ว่าไม่ได้ไปว่าพระ ปาราชิก เต็มบ้านเต็มเมืองอย่างนี้ไม่ได้เอาหลักฐานตรงไหนเรามาว่าพระอย่างนั้น ไอ้เรื่องนี้มันก็ตั้งแต่ปี66แล้วมันเป็นคลิปเก่า แต่มันอยู่ในระบบไง แต่มันเป็นอยู่ใน digital footprint ไง แล้วของมันผิดไปแล้วไง มันผิดไปแล้วไง จริงๆไม่ได้ยากนะ เนี่ยนะ ลูกศิษย์อาจารย์เบียร์ถามว่าครูนัทจะอะไรนักหนากับอาจารย์เบียร์คะปล่อยวางปล่อยมั่งเถอะค่ะไม่ได้ยากนะ คือ มันปล่อยไม่ได้ มันปล่อยให้ผิดผิดต่อไปไม่ได้ พวกคุณอยากได้ความรู้ที่ผิดผิดเหรอ พวกคุณยอมรับใช่ไหม มันไม่เกี่ยวกับเรื่องนิพพานไม่นิพพานหรอกมันไม่เกี่ยว มันเกี่ยวกับว่าไอ้สิ่งที่ผิดมันออกไปหามหาชนคุณจะบอกว่าเฮ้ยคุณยอมรับได้ผิดก็ผิดไปว่าฉันไม่ได้อยากนิพพานเฮ้ยแต่เวลามันผิดมันไม่ได้ผิดในหมู่พวกคุณไงคุณเข้าใจป่ะ มันผิดออกไปในหมู่ของคนอื่นเขาด้วย คุณเข้าใจไหมคุณจะเอาพวกคุณเป็นประมาณไม่ได้ไง คุณอย่ามาพูดว่าพวกฉันไม่ได้อยากไปนิพพานก็เขาไม่ได้ผิดกับพวกคุณเท่านั้นไงนี่ก็เอาพวกคุณเข้าสำนักปิดสำนักไปสิแล้วถึงจะมาพูดคำนี้ถ้าปิดสำนักแล้วฉันไปเสือกฟังริมหูเนี่ยเอาหูเนี่ยไปแนบประตูฟังเนี่ยอีกเรื่องนึงนะ เพราะฉะนั้นปิดสำนักแล้วพวกคุณไปเรียนผิดๆกันในสำนักแล้วอย่าออกมาพูดนอกสำนัก เท่านั้นเองถูกต้องไหม อย่ามาพูดว่าฉันไม่ได้อยากไปนิพพานฉันอยากใช้ชีวิตง่ายๆเหมือนชาวบ้านเฮ้ยไปง่ายกันในสำนัก เพราะอะไรเพราะคุณปล่อยสิ่งที่ผิดน่ะ เหมือนคุณตดในลิฟต์อ่ะแล้วคุณจะบังคับให้คนในลิฟต์ดมตดคุณมันไม่ได้นะเว้ย เข้าใจป่ะ ถ้าคุณอยากจะปล่อยมลพิษคุณอยากจะตดคุณไปตดในรถไม่ใช่ตดในลิฟต์ เข้าใจไหมชัดไหมอธิบายชัดไหม อธิบายชัดนะ ถูกไหม ถ้าคุณคิดว่า คุณเสพได้ ธรรมะที่ผิดคุณก็เอาคุณอยากใช้ชีวิตที่ง่ายคุณไม่ได้อยากไปนิพพาน คุณไม่ได้สนใจเรื่องมรรคผล คุณก็ต้องปิดสำนักสอนกันเองค่ะ เหมือนคุณก็ต้องไปตดดมกันเองค่ะในรถอ่ะ คุณเอาอาจารย์เบียร์ขึ้นรถเลยแล้วปิดรถแล้วให้อาจารย์เบียร์ตดแล้วคุณสูดเข้าไปอย่างนั้นน่ะ ไม่ใช่ให้มาตดในลิฟต์ที่มีคนอื่นที่เขาไม่ได้อยากจะดมตดด้วยก็มาบังคับให้เขาดมตดไม่ได้นะเว้ย ถ้าคุณไปตดในรถแล้วฉันไปเปิดประตูเอาจมูกเข้าไปดมนี่ฉันเสือกสารแหนเองต้องเหม็นเองถูกต้องแต่นี้มันไม่ใช่ไงเสือกตดในลิฟต์ไงเข้าใจยัง ชัดมากเลย เนี่ยตดในลิฟต์มันไหวไหม แม่นี่พระอาจารย์วัฒนาไปซะแล้วติดภารกิจซะแล้ว ไม่งั้นจะถามว่าหลวงพี่จะให้ตดในลิฟต์ต่อไปไหม ไปดมกันเองสิจ๊ะ ไปตดในรถจ้ะไปดมกันเองจ้ะไม่มีใครว่าจ้ะ ใครชื่นชอบธรรมะแบบนี้ ใครชื่นชอบ แบบนี้ก็ไปในสำนักปิดสำนักอย่าออกมาอย่าออกมาอย่าไลฟ์อย่าด่าคนอื่น อย่าด่าคนอื่นถูกต้องไหม ถูกต้องไหม หรือถ้าเธอคิดว่าเธอชอบเธอก็มาอยู่ในลิฟต์กับฉันเดี๋ยวฉันจะตดให้ดมเอาไหม มันชัดไงพี่เชษฐ์มันชัดไงตดในลิฟต์เนี่ยมันชัดไอ้เรื่องสวนคนขอให้บอกเหอะสวนได้ทันทีไอ้เรื่องสวนคนไม่แพ้ใครหรอก นั่นแหละชัด คุณก็ไปตดในรถของคุณกันเองเลยพวกคุณน่ะขึ้นรถกันไปเลย แล้วก็ตดปืดเข้าไปแล้วก็สูดเข้าไป ชื่นใจหอมจังตดอาจารย์เบียร์หอมจัง แต่ไม่ใช่มาตดให้คนอื่นเขาดม มันไม่ได้ <laughs> FC บอกเห็นภาพชัดเลย โอเคค่ะเดี๋ยว 2 ทุ่ม เจอกันช่องโค้ชพลนะคะนี่กี่โมงละ โอ้ยใกล้แล้ว ใกล้แล้วไปเตรียมตัวไปเตรียมตัวเดี๋ยวไปเจอกันช่องโค้ชพล